รู้ปะ
พี่ไม่ได้ดูพี่เอียงไปดูไม่ได้ ข้างบนระวังนะ
นี่มันฟรีป่ะผมไปดูอ่ะ
นี่ก็ไม่แน่ใจวะ
ไอ้มันลงล่างมันเอียงลงล่างนะมันเอียงลงล่างนะเล่นปะมังกรเอามาเล่นมังกรเอาคองนะ
เล่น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 มังกรก่อนเล่นมังกรไหวไหวไหวเชื่อผม
รักได้
ฟอเรนจะตายเล่นเล่นมาก่อนได้ฟอเรนต้องรี
ไหวจริง ไอ้มันฟินิกเจ็บ
ฟินิกเจ็บจัดเลยฟินิกเจ็บจัดเลยเปิดได้เราได้มังกรนะ แต่พี่ไม่เห็นทาชิ
มันเอา dark มันเอา dark
ใช่ใช่เราได้
ฟินิกจะตาย
เชี่ยนี่ไม่กล้าชนเลยอ่ะกูไอสัตว์หนีไปกลาง
มันคิดว่าไอ้นี่ปะ ไฮโน่ไม่เคลียร์เร็วไป
แม่นาวไฮโน่มากดแวนเนี่ยยังปกติ
เอ้า
ไม่เห็นกดได้
ไม่โดนไหนแล้วนะ
ไม่เห็นกดได้เลยร้านนกได้ทุกตัวเลย
เอามากันเวฟไหม
พี่ไปล่าง
อ๋อไม่ก็แล้ว
เฮ้ยไอ้ที่กูกดติทำไมเนี่ย
สวยสวยสวย
เอากูยังได้ชุบอยู่ ไอ้สัตว์มือละ
ไอ้ทาจิไปเลย
มันเอียงลงล่างปะ
มันเข้าฟ้าเราเข้าฟ้าเรา มีพอเลนด้วยนะระวังนะมันไม่ฟาจ้าไม่มีอันเสีย
เอ้ยมันเจ็บอะเล่นได้เล่นไหวปะ
ถ้าไม่ได้เอาแค่เลือดกันแล้วเอาเลือดมัน ถ้าตายพอเลนฟิก
โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้ไม่ตายวะฟิกปาดไม่ตายวะ
ได้เถอะ
เนี่ยต้องเปลี่ยนรองเท้าไอ้เวนเว้ย
เว็บล่าง
รับเลยรับเลยรับเลย
แต่ว่า
รวยรวย เฮ้ยไหนบอกเล่นไม่เป็นทำไมมันโหดวะ
เดี๋ยวไม่เป็นพี่
ไอ้ตัวที่นี่แม่ง ย้ายมาจ้ารับละกลางใช่ไหมวะ
เฮ้ยว่าผม
เล่นจะตายอะไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เชี่ยล็อก สัตว์เลย
มีฟิกเปิดป่ะพี่
เฮ้ยสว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 ย
ตาย อันตีแล้วอันตี
พยายามเชื่อมเก็บแตกดีเยอะ
นั่นแหละ
เอ้ยช่วยตีล่างหน่อยไหวไหวไหว
ออกไปได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่
พี่ไล่มาพี่ไล่มาใช่ไหม
อะไรแต่
ออกได้พี่ออกได้พี่ออกได้พี่ออกได้
ได้เลือดบ้านอะได้เลือดบ้านละ
พี่ลีไง ค่อยๆเล่นไปไม่เป็นไรเราได้เปรียบอยู่
แต่แค่ตัวหนึ่งยัง
เฮ้ยเลเตอร์อยู่แอลขวานะ ระวังโถมแมน
มันจะเล่นกลางมันจะเล่นกลางช่วยหน่อยช่วยเพื่อนกลางหน่อย
โอ้ยเน็ตรับเวฟหัวจาดาไอพวกนี้ตามแผนไม่ทันมั้ยเนี่ย
มาจ้าไม่มีฟรีนะไอ้ไม่มาจ้ามึงไอ้เหี้ยเลเตอร์
ไปตามเลเตอร์เลเตอร์ก่อนเลเตอร์เลเตอร์ก่อนเลเตอร์ก่อน
ฟอเรนหายนะ
ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ต้องถึงว่าไล่มันไล่มันไล่มัน
ไม่ถึงไม่ถึง
พี่เป็ดมาช่วยผมรับได้ไหม
ได้ไปอยู่ไปอยู่พี่ไปอยู่ โอ้ยสัตว์แม่ง
ฟอเรนจะตาย
นี่ของกลาง
โอ้โหปาก
แต่ไม่ล่างเลยเอ้ยมันลงล่างมาแล้วนะเว้ย
นี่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 อยู่นี่ นี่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 
น้องเองทำกลางก็ได้นะมาจ้า
จะทำการเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวอันนี้มาช่วยเราโอ้ยสัตว์ ถ้าเปิดมังกรนะ
หาคนเปิดให้ก่อน
มาจ้าทำกลางเชื่อมบนหน่อยนะจะไปเล่นล่างละ
ได้ได้
มันได้ล่างมันได้ล่างมันได้ล่างมันจะเล่นล่างมันจะเล่นล่าง
เอ้ยจะปิกตัน
มันแค่สาม
อันตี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 
ไหวนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีเนี่ยปิกตันสอง
ดูหน่อยดูหน่อยเลเตอร์เลเตอร์เลเตอร์ตาย
ตาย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 โอ้โห
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันอันตีแล้วไอ้สัตว์อย่างนี้ป้อมมึง
ไอ้
บนแล้วไหวปะเฮ้ยมาบีบกลางมาบีบกลางแวนแวนแวนมา
โดนกู
บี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 
กลางกลางเลย
เนี่ยจะตาย
ได้
เอ้ยถ้าจีมันตีป้องอยู่นะ
พี่ออกล้างได้ไหมไม่ต้องเอ้ยพี่ออกเปิดได้หิวได้ปะ
เปิดตาเหรอ
ออกล้าง หิวไหมอ่ะ
หิวใช่ไหม
มาดิมาหน่อยมาหน่อย
เดี๋ยวยิงมันดิ
ไหวนะไหวนะแตกได้นะ โอ้โห
ขนาดนี้
เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าระเบิดแปะพี่
เดี๋ยวกดใช้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้ว
ตัดแดงไปเลยแหละ
โอเคโอเคเอ้ยกลาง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 
เฮ้ยมันจะโถมเล่นนะมันเห็นพี่เจ็บนะ
แตกอะไหนเฮีย
มีมังกร
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเสร็จโอ้โห เมียนติใช่ปะไม่ไม่
ล่างล่างนะล่างเราฟรีนะมันดันฟรีอยู่นะ
พอเล่นไปนะ
อันติละ
บีบกลางคืนไหวปะไอ้เฮียล่างมันเสียอยู่แล้ว
เพื่อนเราเจ็บจัดเลย
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง จะเวฟอย่างเดียวก็ได้
ไปดูเลเตอร์หน่อย
สวย
ตาย
เอาแกมเลย บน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 
พี่มี
เฮ้ยเลเตอร์กดเลเตอร์กดเกิดมาเอ้ยตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
บนต้องปล่อย
ผมเข้าไม่ได้ผมเข้าไปตาย ต้องเข้าจังหวะสองนี่เข้าละ
เอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนหลังเอ้ยฟอร์เรนติว่าว
ฟอเรนมาทางซ้ายนะไอ้ฟอเรนมั่ว
พอเลนพอเลนพอเลนโดน
ไปเลเตอร์ฟิก
ไอ้ยมันจับผมมันจับผมผมมีฟิกอยู่ไม่เป็นไรชิวชิวชิว
ถอยกันถอยกันโอ้โหติดชุบพอดี
พี่รอรับอยู่พี่รอรับอยู่
ดวงโคตรดีวะล่ะ
ถอยว่าทำเว็บก่อนทำเว็บก่อนทำเว็บก่อน
ไม่ใช่ดวงครับคำนวณหมดแล้วนะ
ติดชุบ คำนวณ
สวยน้อง
สวยสวยสวย
โอ้โหบารมีตัวจริงมั้ย
ได้ป้อมล่างได้ป้อมล่างได้ป้อมล่างเลยนะ
กุลีนะ
ผมรับบนนะพี่
เราเล่นดาร์กนะแวนน้องแวนเราเล่นดาร์กกับเพื่อนนะ
ไม่มาพามาคุมหน่อยดิพามาคุมหน่อย
ไปอยู่พี่วิ่งไปอยู่ พี่ตรงกลาง
ที่มันจะล็อกผม
เอ๊ะมังกรจะเกิดนะไม่ป่ามันตายป่ามันตาย
พี่ไม่มีเกิดหรอพี่
ก็จะเกิดดาร์กก็จะเกิดอาดาร์กไม่แบบเอา8 นาทีอ่ะ
พี่ไม่มีเกิดพี่ไม่มีชุบพี่10 วิเลย
เอ๊ะแทงดาร์กเลยพี่
เอ้ไป ขึ้นไปอีกขึ้น ไปเอาปะ
รีมาทำเฮียอะไรกูตีป้อมแตกมันอันตีแล้วนะเว้ยไฮโน่
เอ้ยฟิกเป็นอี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 ก
ฟิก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 
เอ้ยผมตามไม่ถึง
จะตายจะตาย
ลองทาทีเกตแตกลองทาทีเกตแตก
ไม่ มีเอ็นตีไม่มีเอ็นตีครับ อุ้ยผมจะตาย
ไอลิเตอร์ได้บัฟแดงไปพี่เนี่ยพี่เดินนะ
ไปก่อน พี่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 
เอ้ยตันสวย
กูมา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 
โอเคไหม
ไอโดนตะแตกออกไปก่อนได้ไหม
ใหญ่ๆไปใหญ่ๆไปใหญ่ๆไปพี่จะตาย
พี่หมด
มันก็แตกมันก็แตก
เอาเลยเอาเลย น่าจะเปิดมังกรแล้ว
ดูได้ปะ
ไม่เห็นเอเลเตอร์น่าจะอยู่บัฟแดงเราอะระวังนะ
ให้ผมไปไหนบอล
ปล่อยบนเล่นกลางปะ
ไปบอลเล่นกลางได้
มี
ไอ้มันล็อกหัวพี่นะมันล็อกหัวพี่
อืมอยู่นี่เลย
มีอุ้ย
ไอ้จ่ายพี่เยอะมากเลยอะ
มาดิมาดิโอ้ยเจ็บหมดเลย
ดูหน่อยโฟกัสทีตัวโฟกัสทีตัวฟอร์เรนจะตายฟอร์เรนจะตายฟอร์เรนจะตายฟอร์เรนตายสวย
โนตายโนตาย
สวยสวย แวนฟรีแวนฟรีตายปีนี้ตายสวยมีบนมีเว็บบนให้เล่นด้วย
ตายเหี้ย แตก
จ่ายกูเยอะจัด เนี่ยมันล็อกพี่ไงมาจ้าก็ฟรีมูหลาก็ฟรีเลย พี่พยายามใช้แม่งล็อกพี่ไว้
ตีบนเลย ทำกลางฮะทำกระสองกลางฮะ
โอ้ ไหวไหวไหว กลางมา กลางแล้วเซตเว็บล่างก็ได้
เดี๋ยวไปเสร็จล่างก็จะรีแล้ว
มันจะมากันกลาง
เอ้ยดูของหน่อยดู
เข้าไปเสียจับเลยเขาเสียจับเลยเขาเสียจับเลย
ไอ้สวยสวยไอ้โอ้โหโดนคำหลัง
ถอยเลยถอยเลยได้ปะ สวยออกเลย
รับมาจ้าหน่อยดิ
หมดละ
อย่าเพิ่งอยู่
ถอยได้ถอยนะผมรีอ่ะ
เล่นไอ้ บีถอยได้ปะบีมีติ หรอบีมีติอ่ะ
เฮ้ยมันมั่วน่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันดี
เดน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 มานาหมดมานาหมด
นี่พี่โดนมันแทงไงเนี่ยก็เจ็บ
รอเล่นพร้อมกันรอเล่นพร้อมกัน
อันนี้จะเกิดนะคองจะเกิดนะคองจะเกิดนะ
ขอแดง
แมวให้
ขอฟ้าขอฟ้าด้วยขอฟ้าด้วย
โอเคครับ
คำแก้วโอ้โหป่าอย่างงี้
เพื่อนบอกเอาขนาดนี้ไม่เอาพูนิตมาด้วยอะ
รักเลย
โอ้
ได้เลย
มาจ้ากูเงินบั๊กไปแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวตาหน้าเอา
อาจารย์เราเชื่อมผมข้างบน
พันอีกมา
เฮ้ย พี่มีชุบ10 วินะพี่มีชุบ10 วิ
อืม
เอ้ยพี่รอตามผมเลยเดี๋ยว
อาจารย์เชื่อมผมแล้วเราต้องเล่นคู่ป่าออฟแล้ว
ผมจะให้มันจับ เอ้ยบางทีผมจะปล่อยมันไปให้มันจับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ให้มาจ้า
เคลียร์กลางก่อนเคลียร์
รอตาม
พี่เป็ด
กลางก่อนแล้วฮะ
เล่นเล่นเล่นสูตรนี้เล่นสูตรนี้ให้มาจ้าเข้าไปรับก่อนแล้วพี่ล็อก
เฮ้ยมันจับกูมันจับกูมันจับ
ดูเลเตอร์ก่อนดูเลเตอร์ที่ดู
โอ้ยเฮ้ย เนี่ยละ
ไหวอะนะมันหมดแล้วโลด้วยโลจัดเลย
อาจิ
ผมชิบหายแล้วว่ะ เดี๋ยวมันหน่อย
ไหวอะนะถ้าแม็กอะ
เออ
ไหวจริงถ้าพอเรียนดอกไม่โดนอะ
โยนมาโยนมาตีพี่มันตีพี่มันตีพี่มันตีพี่
เข้าให้หน่อยดิเข้าให้หน่อยถ้าอยากเล่น
เล่นให้แวนหน่อยดิแวนมันยิงสบายมากเลยอะ
โอ้กูตาย
โอ้โห
ไม่เห็นสแต็กแม่มไหวที่ไม่ตีติดสแต็ก โอ้ดาบแดงไอ้ที่ กูจะไปช่วยไอ้ตรงนั้น
เปิดรอบเปิดรอบพอเลย
ตรงนี้แม่ง
กำลังไปกำลังไป
มันเห็นตัวผมละ
เกียร์กลางไว้ไม่เป็นไรได้ไม่เสียไม่เสีย
เดี๋ยว พอเดี๋ยวพอเล่นมาพอเล่นมา
เฮ้ยมันปลามันไล่ปลามันไม่เห็นเมฆแล้วเจ็บนะ
เล่นมาผม เอาไม่อยู่ละ ยังดูได้ปะโอ้โหแม่งโปกแรงจัดพี่ก๊อฟก็ได้
รอช่วยขัดหน่อยนะ
ลองมาจะจับโอเคเดี๋ยวช่วยขัด
ไปอยู่พี่วิ่งไปอยู่พี่วิ่งไปอยู่
เอ๊ะเดี๋ยวกลาง barrier ทันปะเดี๋ยวเข้ากลาง barrier
ไอ้นี่ให้ไปให้ไปให้ไปให้ไอ้
อุ้ยโอ้โห
กูโดนแหง่
เหี้ยกับดัก จบเลย
ไม่ออกเลยนะ
ไปมังกรไปตีมังกรเลย
มังกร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 มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
แม่งวางแหง่ไว้รอแล้ว
ได้บัว
สวยสวย
อันนี้ของผมนะพันนี่ของผมลากพันนี่ละ
สี่แล้วนะ
ถอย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 
พออย่า เดี๋ยวกรีด
ตั้งให้เผื่อมันโดนเผื่อมันโดนมันเดินเกาะ
พอมา ไอ้พออยู่หลังแดง
ใช่เหรอ
นู่น
เนี่ยไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปรับตามให้แล้วรอตามผม
อย่าเพิ่ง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 
เพิ่งรอ
เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์ wave ก่อนตอนเนี้ยโฟกัส wave ก่อนเฮ้ยมันปา ulti ทำไมวะ กุ๊บเคลียร์บนกุ๊บเคลียร์บนกุ๊บเคลียร์บน
ทาชีอยู่ล่างทาชีอยู่ล่าง
เดี๋ยว wave อีก wave อีก wave อีก wave กลางอีก
ไม่เห็นนะเลเตอร์นะเลเตอร์เราอยู่กลางอยู่ เลเตอร์อยู่แอลอยู่พุ่ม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  ออกมาละ
ให้รอแม็กได้นะเว้ยเนี่ย มาดิ
ใส่หน่อยใส่ก่อนดิเปิดได้ก่อนดิ
ใส่หน่อยดิ ถ้าชี้หลังนะเล่นเท่าที่ไหวนะ
เฮ้ยเป็นหนึ่งตัวตาย
โอ้ย ดูหลังหน่อย
ไป
ไหวนะชิวชิว ถ้าชี้หมดละ
เกี่ยว
โอ้ยเฮีย
น้องน้องเดี่ยวนะอันนี้เดี่ยวนะเป็นการเดี่ยวดวลเดี่ยวนะน้อง
คนละเชิงกันดิ
เอาดีคนละเชิงจริงเหรอ
คนละเชิงกันดิ
โอ้
เฮ้ยจบได้หน้ากลางไปเลย
แม่งไม่มีท่าเหนื่อยไงแม่งปาดไปละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้แค่แหลกปะ
จบเลยจบเลย
เอ๊ะจบได้จบ
นั่นแหละแทงเลยแทงหน่อยแทงหน่อย
ได้10วิ
แทงแล้วออกแทงแล้วออก
ทันหรอวะ
ทัน10 วิทัน
เหมือน จะทันอยู่ปะ5 วิ ทันอยู่ทันอยู่ทันทันทัน เป็นพอเลนเกิด2 วิทันอยู่
ตีแต่ เยี่ยวไปเดียวเว้ย
เสียชุบไปให้ไหนไม่เคยได้
บอกแล้วทุกตัวมันมีวิธีเล่น
เสียชีวิต
โถกโถกน้องโถกเว้ยเนี่ยเสมอเว้ยไม่แพ้หรอก
นี่ไงตีมี่ให้มาจ้าเขามาจ้าไม่ก็มุหลาดไปรับจับก่อนแต่อันนั้นมุหลาดตรงแดงฝั่งมันอ่ะไอ้ยาไปโดนจับก่อน
สวยดิเฮียแบบ
ไม่ได้นัด